สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการคุยก่อนเตะ by อาหลงนะครับ ทีเด็ดฟุตบอล วิเคราะห์ฟุตบอลรายวันทัศนะฟุตบอลแนวทางฟุตบอลดีๆมีแจกให้ฟรีทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ ทีเด็ดอาหลงขอมองไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านสนามแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของเจ้านักบุญนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันนี้ เนาะสำหรับคู่นี้เนี่ย น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าเจอกันมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับเป็นลิเวอร์พูลชนะไปสิบสองครั้งนะครับเสมอไปสามแพ้ไปหกเนาะ สำหรับการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะครับเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดเลยนะครับในการเจอกัน ห้านัดหลังสุดเนาะ สำหรับฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับชนะมาสาม เสมอหนึ่งแพ้มาหนึ่งเนาะสำหรับทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มโดยรวมค่อนข้างดีนะครับล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านของตัวเองมาทั้งสองนัดเนาะชนะทั้งอาร์เซนอลไปสี่ประตูต่อศูนย์เลยแล้วก็ชนะ เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับทีมใหญ่จากโปรตุเกสนะครับสองประตูต่อศูนย์ที่จัดชุดใหญ่มาได้จัดชุดใหญ่มาเต็มเลยนะปอร์โต้เนี่ยโดนลิเวอร์พูลกดไปสองลูกนะครับ ก็ฟอร์มกำลังดีเลยทีเดียวเนาะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยล่าสุดไปแพ้นอริชซิตี้มานะครับ สองประตูต่อหนึ่งเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะแอสตันวิลล่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสองนัดหลังสุดเนี่ยก็ ฟอร์มยังไม่ได้ดีมากนะครับเล่นในบ้านตัวเองก็ จับหืดพอสมควรเลย รายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยก็จัดชุดใหญ่มากันเท่าที่ จะจัดได้แล้วนะสำหรับทั้งสองทีมนี้นะครับเจเกนคอปนะครับยังคงจะมาในแผน สี่ สาม สาม เหมือนเดิม ผู้รักษาประตูนะครับอลิสันเบเกอร์นะครับกองหลังสี่ตัวจะเป็นเวอร์จิลฟันไดนะครับยืนจับคู่กับโจเอลมาติปนะครับส่วนแบ็กซ้ายวันนี้เนี่ยผมคิดว่ายังจะคงใช้เป็นคอสตาซิมิการ์ดอยู่นะ แบ็กขวาเนี่ยจะใช้เป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โดแน่นอนนะครับ ส่วนกลางสามตัวของลิเวอร์พูลนะครับ คาดกันว่าจะใช้เป็นฟาบินโญ เตียโก้คันตาร่าแล้วก็อาอเล็กออกเล็กเชมเบลนนะครับส่วนตัวรุกสามตัวนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับซาดิโอมาเน่ดิโก้โชตาแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับแนวรุกที่ร้อนแรงที่สุดของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ต้องสามคนนี้เลยนะครับส่วนทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ก็จัดมาในแผน สี่ สี่ สอง เนาะ ผู้รักษาประตูนะครับ อ่า ผู้รักษาประตูอเล็กแมคคาที่นะครับ ส่วนแบ็คขวานะครับกองหลังสี่ตัวแบ็คขวาเนี่ยจะเริ่มเป็นอ่าวาเลนติโนลิสลาเมนโดนะครับส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นเบนาเล็กนะครับกับโมฮัมเหม็ดซาลิซูนะครับ แบ็คซ้ายจะเป็นคาร์วอลเกอร์ปีเตอร์นะครับส่วนสี่ตัวตรงกลางเนี่ยปีกขวานะครับจะเป็นโมฮัมเหม็ดเอลยูนุซี่นะครับแล้วก็โรเมอูตรงกลางนะครับจับคู่กับเจมส์วอสเพานะครับส่วน ปีกซ้ายเนี่ยจะเป็นนาธานเรดมอนเนาะส่วนกองหน้าคู่วันนี้จะเป็นอดัมอาร์มสตรองนะครับกับเชอดัมใน ลงล่าตะข่ายวันนี้นะครับ สำหรับคู่นี้เนี่ยผมมองว่า ลิเวอร์พูลนะภาษีดีกว่าเยอะเลยนะครับเจอกันมาเนี่ยห้านัดหลังสุดนะเป็นลิเวอร์พูลที่เก็บชัยชนะมาได้สี่นัดเลยนะครับแล้วเหมือน เกมนี้เนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างสาขาหนึ่งกับสาขาสองมาเจอกันนะเพราะว่าหงแดงเนี่ย ช้อปปิ้งได้นักเตะดีๆจาก เซาท์แฮมป์ตันมาเยอะมากนะครับแล้วก็ผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตอนนี้เนี่ย ยังไม่ดีพอนะที่จะหยุดความร้อนแรงของลิเวอร์พูล ได้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้เนี่ยฟอร์มกำลังดีเลยนะครับดีมากแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ ราคาต่อรองวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า ทับสองนะครับหรือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนาะแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับ ผลงานโดยรวมตอนนี้ผมก็มองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีภาษีดีกว่าเยอะเลยนะครับ คู่นี้เนี่ย ผมขอเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นในบ้านตัวเองสองลูกนะครับมาแน่นอนนะครับไม่ยากเลยนะในการที่จะยิงทีมเยือนสองลูกนะสำหรับลิเวอร์พูล มองว่าสองลูกมาแน่นะครับลุ้นลูกสามกินเต็มๆนะครับหรือใครชอบสกอร์สูงนะครับจัดไปได้เลยนะสำหรับทัศนคติอาหลงวันนี้ก็ขอเลือกลิเวอร์พูลนะครับต่อไปเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า ทับสอง หรือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ได้นะครับหรือไม่ไปสกอร์สูงเลยครับสูงเต็มเวลาเนาะได้ลุ้นทั้งสองราคาเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะก่อนที่จะจากกันไปนะครับอาหลงมีเว็บดีๆมาแนะนำเนาะ ใครไม่มีเว็บเล่นอยากได้เว็บดีๆฝากถอนโอนไว มั่นคงทำรายการได้เองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเว็บ ยูฟ่า ยี่สิบสี่ เอช นะครับเว็บดีโอนไวแทงง่ายน้ำดีนะครับใครอยาก เป็นสมาชิกเว็บ ยูฟ่า ยี่สิบสี่ เอช พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาหลงเนี่ย กด แอท เอ แอล จี หกหนึ่งเก้า มาได้เลยนะครับหรือดูที่ลิงก์ ที่แปะไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในค่ำคืนนี้แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ